พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Swing Clinic วันนี้แขกรับเชิญผมคือคุณวรวุฒิครับคุณวรวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับ เล่นกอล์ฟมานานยัง
ก็ เล่นกอล์ฟมาก็ประมาณสักปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆไม่นานมาก
ครับแต่ยังไม่เคยออกรอบต้องเรียนตามตรงครับผม
ยังไม่เคยออกรอบ ไม่เคยออกรอบเลย
ใช่ครับ
โอเคแต่ว่าซ้อมสม่ำเสมอไหมปีกว่า
ก็เลย ซ้อมก็ช่วงมาต้นปีนี้
ๆอ่าฮะ
เริ่มเอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังซ้อมสม่ำเสมอทำไมไม่ออกอ่ะ
ครับผมเลยอยาก คือยังไม่มั่นใจเลยครับ
ไม่มั่นใจออกไปเถอะ
อย่างที่บอกเพราะว่าเรากลัวแล้วจะไปทำขายหน้าพูดง่ายๆ
โอเคพูดง่ายๆกลัวขายหน้าไม่ต้องกลัวครับไปเถอะครับเพราะทำอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมได้ครับผม
<laughs> พูดจริงๆเพราะว่าคือบางคนกะว่าแหมทุกอย่างมันต้อง perfect ลงตัวในสนามได้แล้วออกไปมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
นักกีฬาที่ดีคือนักกีฬาที่ลงสนาม
ครับผม
เพราะว่าในสนามจริงกับสนามซ้อมบอกเลยว่ามันคนละโลกกัน
ครับ
ถึงแม้จะเก่งก็คือเราเก่งที่นี่แหละออกไปแล้วก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ดี
ครับ ใช่ครับ
มีเวลาออกไปเถอะไม่ต้องกลัวครับทุกคนผ่าน moment นั้นมาหมดแล้วรวมทั้งผมด้วย
ครับ ครับ
ได้ tee off แตกไป50หลาอย่างเงี้ย10 หลาด้วยอ่ะ
ครับผม ครับ
ถามว่าใครไม่เคยในชีวิตนี้ไม่มี
ใช่ครับ ครับ
<laughs> เคยมาหมดแล้วล่ะครับ
ครับ
นะโอเค
เป็นจุดที่กลัวมากครับ
มาติดที่ตัวโอเคไม่เป็นไร
ครับ ครับ
วันนี้มามีปัญหาอะไร
ก็เวลาซ้อม จะส่วนใหญ่ลูกจะออกทางขวา
ออกทางขวา
ก็
เวลา
เวลาตั้งแต่ตีทั้งหัวไม้ทั้งเหล็ก
โอเคทุกเหล็กทุกไม้
ครับผม
ออกขวา
ออกขวาครับผมก็เลย
ไม่มีซ้าย
ซ้ายนานๆจะเป็นสักทีเราแก้เราบิด
โอเค
จึงทำให้ออกซ้ายไป
โอเค
มันก็เลยแบบ
ไม่รู้ว่า
เป็นปัญหาอย่างมากเลยครับผม
อย่างหนึ่งโอเคก็คือไม่รู้ว่าทำไมมันถึงออกขวาอยากแก้ให้มันกลับมาหาเป้าหมาย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับว่าอะไรที่ทำให้สวิงแล้วคุณวรวุฒินั้นตีออกขวาซะส่วนใหญ่ไปชมภาพครับ
ได้
ปัญหาของคุณวรวุฒินะครับที่ทำให้ตีออกขวาตลอดก็คือการควบคุมหน้าไม้ครับสังเกตว่าคุณวรวุฒินั้นจะเป็นคนที่ตีแล้วหน้าไม้เปิดตลอดวงจึงทำให้การตีนั้นออกขวาและไม่ได้ระยะครับ เรื่องของเรื่องเป็นเรื่องของหน้าไม้อย่างเดียวล้วนๆนะคือแนวไม้เรามาโอเค
ครับ
แนวไม้มาคือเราเป็นคนที่น่าจะตีค่อนข้างตรงถ้าควบคุมหน้าไม้ได้
ครับ
ปัญหาคือว่าวรวุฒิคุมหน้าไม้ไม่ได้เลยหน้าไม้เราเปิดตลอดทาง
ครับ
ยกเว้นตอนจดอย่างเดียว
ครับ
นะครับที่เหลือเริ่ม
ครับ
backswing ขึ้นไปนะขึ้นไปจนสุดลงมานะเข้าปะทะแล้วก็จบเปิดหมด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
เอาล่ะคราวนี้ หน้าที่คืออะไรนะครับหน้าที่คือเราต้องรักษาหน้าไม้เนี่ยให้ square
ครับ
ตลอดวง
ครับ
นะครับ square นี้คือ square กับตัวเราเพราะเมื่อ
ครับ
square กับตัวเรา กลับมาก็ต้องกลับมา square กับเป้าได้เหมือนกัน
ครับ
นึกออกไหมนะเพราะว่าในแง่ถ้าเราเทียบกับ square กับเป้าเนี่ยเรา backswing ขึ้นไปหน้าไม้ก็คงไปทางอื่นแล้วล่ะ แต่เขาต้อง
ใช่ครับ
square กับเราเสมอ
ครับ
คำว่า square กับเราดูอย่างไรนะครับ เมื่อเราจดนะครับเทคนิคที่ผมใช้โดยตลอดเลยก็คือว่าให้สังเกตนะครับจดเสร็จก่อนนะแล้วค่อยเหลือบมามองนะครับให้สังเกตจำนวนปุ่มหลังมือซ้ายของเรานี่แหละ
ครับ
ในช่วงเริ่มฝึกถอดถุงมือได้จะได้เห็น
อืมครับ
นะครับ สำหรับคนที่จับครับ normal grip จะอยู่เห็นประมาณ2ปุ่ม ถึง2ปุ่มครึ่ง
ครับ
โดยประมาณนั้น
ครับ
คนจับ strong หน่อยไม่เป็นไรอาจจะเห็น3ปุ่ม บางคนจับ weak หน่อยเห็นแค่ปุ่มครึ่งหรือ2ปุ่ม
ครับ
แต่ประเด็นไม่ได้ว่าเห็นกี่ปุ่ม
ครับ
ประเด็นคือว่าจำนวนปุ่มที่เราเห็น ด้วยลักษณะการจับ grip แบบของเราเนี่ย
ครับ
ในตอนจด เมื่อเราเริ่ม backswing ขึ้นมา take away ออกมาเรายังเห็นจำนวนปุ่มนั้นเท่าเดิมกับตอนที่เราเห็นหรือเปล่า
ครับ
นะครับยกตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยจะเห็นประมาณ2ปุ่มครึ่ง
ครับ
นะครับ backswing ขึ้นมาปั๊บตรงนี้ผมก็ยังคงเห็น2 ปุ่มครึ่ง
สองปุ่มครึ่งครับ
นั่นคือหน้าไม้ที่
ยัง square อยู่
square กับเราเหมือนเดิม
ครับ
นะครับกรณีที่เห็นจำนวนปุ่มมากกว่าเดิม ซึ่งนั่นคือสิ่งที่วรวุฒิเป็นอยู่
ครับ
เมื่อเห็นจำนวนปุ่มมากกว่าเดิมก็อย่างนี้แหละครับกลับเข้ามานะครับจำนวนปุ่มเดิมเราเห็นเท่านี้เห็นมากกว่าเดิมก็คงเป็นอย่างนี้ นึกออกนะครับ
ครับ ครับ
โอเคเห็น2ครึ่งตรงนี้ เห็น2ครึ่งตรงนี้
ครับ
แต่แค่นี้ไม่พอ ตรงนี้ต้องเห็นเหมือนเดิมนะ
ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้2ครึ่งตรงนี้ขึ้นไป4อีก
ครับ
ก็เหมือนเดิมเปิด
ครับ
นะครับ2ครึ่งตรงนี้2ครึ่งตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
ขึ้นไปสุดเห็นเหมือนเดิมนะ2ครึ่งไม่ใช่เห็น4 พอเห็น4ตรงนี้ก็เปิดอีก
ครับ ครับ
เช่นเดียวกัน
ครับ
ลงมาเห็น2ปุ่มไหมยังเห็น2ปุ่มอยู่2ปุ่มอยู่โอเค
ครับ
safe ถ้าลงมาเป็น4ก็เสร็จอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ2ปุ่ม2ปุ่มไหมอ่ะ2ปุ่มอยู่ safe
อืมครับครับ
นะครับ เห็นเป็น4ปุ่มไม่ safe แล้ว
ครับ
เห็น2ปุ่มเหมือนเดิมก็คือหน้าไม้เรา square เหมือนเดิมเข้ามา Impact ปั้งก็จะกลับมา square เป็นหน้าไม้แบบเดิมที่เราจดไว้
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้ลูกนั้นค่อนข้างเข้าสู่เป้าหมายได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับบางคน2ปุ่ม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 ลงมาเป็น4ตรงนี้นั่นคือตายตอนจบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆตอนนี้คิดเป็นประมาณสัก 3-4 position ก่อนนะครับเวลาเราซ้อมนะครับ
ครับ
หาก่อนกี่ปุ่มเวลาเราเห็นอย่าเหลือบมองเพราะเหลือบมองเห็นหมด <laughs> นะครับ set up ให้เสร็จเหลือบมองลงมาปั๊บโอเคครับชะโงกนี่เสร็จเลยเห็นหมดเลย4ปุ่ม
ครับ ครับ
นะครับเห็นจำนวนปุ่มเท่าไหร่ว่ากัน
ครับ
เท่าเดิม
ครับ
ตำแหน่งที่2เท่าเดิมตำแหน่งที่3เท่าเดิม
ครับ
ตำแหน่งที่4เท่าเดิมตำแหน่งที่5เท่าเดิมคิดเป็นอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆอยู่บ้านดูทีวีพักโฆษณาหยิบมาเลยครับ2ปุ่ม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  ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มชิน
ให้ติดนิสัย
เพราะตอนนี้ที่วารุเป็นคือขึ้นมาแล้วเปิด เป็น 4ปุ่มลงมาก็คงปิดไม่ทันหรอก
ครับ ครับผมใช่
นะครับทั้งที่ข้อมือเราก็ใช้ได้ active ดี
อืมครับผม
แต่บังเอิญว่าเราเซตเขาไว้เปิดเขาเลยเข้าไม่ทันจริงๆนะครับ
อืม ครับ ครับผม
โอเควรุษมา
ครับ
ลองหาความรู้สึกกันก่อนนิดหนึ่ง
ครับ
โอเคครับจด set up แรกๆเปิดก่อนได้ โอเค ถอดเลยนั่นแหละครับเอาไว้เห็น
เจ็บครับ
เสร็จปั๊บเรียบร้อยเราเห็นเท่าไหร่
ตอนนี้เห็น หนึ่งปุ่มนาฬิกาบังสองปุ่มครับ
เห็นไหม โอเคครับ1 2 3ขึ้น เท่าเดิมไหม
ยังเท่าเดิมครับ
โอเคครับขึ้นต่อที่ half ตำแหน่งที่2เข้าเดิมไหม
เท่าเดิมนะครับ
โอ้ ขึ้นไปอีกเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ
ต่างจากเดิมเยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
ของเดิมนี่เสร็จแล้ว
ครับ
ลงมาตรงนี้ครับตอนไหนก็มาเห็นเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ
โอเคครับกลับเข้ามา impact เท่าเดิมไหมถ้าเท่าเดิมก็กลับมา square เหมือนเดิม
พอดีครับ
หาความรู้สึกก่อนทำเป็นที่ step ไปก่อนครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ให้คุ้นก่อนประมาณไหน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวลองดูซิว่าเดี๋ยวจะตรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
เมื่อคุณวรวุฒิเข้าใจการควบคุมหน้าไม้ที่ถูกต้องจะสังเกตว่าในช่วงก่อนการเข้าปะทะนั้นคุณวรวุฒิสามารถจะควบคุมหน้าไม้ให้เข้ามา square ได้ดีกว่าก็จะทำให้คุณวรวุฒินั้นตีได้ตรงขึ้นครับ ใกล้เคียง
ครับผม
นะครับเริ่มเห็นภาพ
ครับผม
นะครับแรกๆคงนั่นหน่อย
ยังเคยอยู่ครับ
เท่าที่ดูตอนนี้นะครับขึ้นพอไหว
ครับ
ลงยังมีกรึบนิดหนึ่ง
ครับ
บางลูกดีก็ดี
ครับ
บางลูกถ้ายังไม่ดีก็ยังคงเป็นลูกผสมอยู่
ครับ
นะตอนนี้จะหลุดช่วงแถวๆจะถึง ดีขึ้น
ใกล้ๆครับผม
ใกล้ๆเพราะตอนขึ้นทีคุมง่าย
ครับ
ตอนลงทียังติด
ครับ
นะเป็นติดความเรียกความทรงจำเดิมๆความรู้สึกเดิมๆอยู่
ครับใช่ครับ
โอเคนะครับ
ได้ครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับคุณวรวุฒินะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญก็มอบของที่ระลึกนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากปิง
ครับผม ได้ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของ Swing Clinic แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ
สัปดาห์นี้นะครับ This Week in Golf แน่นอนครับ ไฮไลท์คงจะอยู่